Grand Tripper Grand Tripper ขอให้กลับมารวยทุกคน ยัง มารวยทุกคน รวย มีความรู้สึกไงครับจะได้ขึ้นแพกับ Grand Tripper ครับ
เที่ยว Grand Tripper สุดยอดพลาดไม่ได้ครับ
ครับผมและอยากเชิญชวนใครนะครับ
มาทุกคนครับ
คุณครับ
มา join us กับเราสิครับ Grand Tripper เที่ยวฟรีเที่ยวจริงครับ
คุณครับ
พร้อมหรือยังคะไปกับเรา Grand Tripper ค่ะ
คุณครับ ทุกคนครับ รู้สึกไงครับจะได้นั่งแพแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะ
มากแค่ไหน
สุดๆไปเลย
มาเที่ยวกับ Grand Tripper แล้วเป็นไง
สุดยอด
จะเชิญใครอีก
ทั้งครอบครัว
พี่เต๋ามีความรู้สึกไงครับได้ลงแพวันนี้
มันเราวันนี้
สนุกมาก
ยังไม่ได้ไป ว่ายน้ำเป็นไหมครับพี่เต๋า
เป็น
เที่ยว Grand Tripper ครั้งนี้พี่เต๋าชวนใครอีกไหม
นะ
ชวนใครอีก
ชวนอีก100 คน
ชวนอีก100 คนโอเคนั่งแพเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงความรู้สึกตอนนี้เร็ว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 คนต่อไป เร็วความรู้สึกเป็นไงเร็วเร็วเร็ว ครับจะชวนใครอีกไหม Grand Tripper เป็นไง คนต่อไปเร็วเร็วเร็วความรู้สึกเป็นไง ตื่นเต้นไหม
มากค่ะ
มาครั้งนี้ดีไหม Grand Tripper
ไม่เคยรู้ค่ะ
คนนู้นเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก กลับไปจะชวนใครอีกกี่คน โอเคข้างหลังครับข้างหลัง น้องตุ้ยนุ้ยเป็นไง ได้ขำอย่างเดียวนะครับตอบไม่ถูกนะครับผมและทุกคนตอนนี้อยู่บนแพเรียบร้อยแล้วนะครับนำโดยที่ปรึกษาของเรานะครับผม
แกนทิปเปอร์ แกนทิปเปอร์ yes
เย้ทุกคน GRAND TRIPPER เย้
ดีใจนะครับได้น้องชายคนนี้มาคนนี้คือเบอร์หนึ่งของกาญจนบุรีครับตบมือหน่อยครับ
สุดยอดเลยครับทริปนี้ไม่มาไม่ได้เลยนะครับ ครับที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันของแท้ต้อง GRAND TRIPPER ครับ
ทีมไปกับ GRAND TRIPPER เย้เย้ สนุกและก็รวยด้วยค่ะ
ที่ทำงานที่กินที่เที่ยวที่เดียวกันรวยรวยรวย
เที่ยวฟรีกินฟรี อารมณ์ดีสบายใจ GRAND TRIPPER นะคะมีชีวิตที่ดีมีรายได้ชีวิตแบบนี้มาจอยร่วมกันค่ะ กินดีอยู่ดีมีตังค์ใช้ฟรีฟรี yes
แกรนด์ทริปเปอร์ที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกัน เฮ้
เที่ยวดี กินดี พักดี มีรายได้ที่นี่ที่เดียว GRAND TRIPPER yes yes yes
แกรนด์ทริปเปอร์ yes yes yes
วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ
มันแบบนี้มาครับ มาร่วมกันแล้วแล้ว